อยากได้รับการชี้แจงจาก กรมศุลกากรว่าณขณะนี้มีการเคลื่อนย้ายไม้ ด้วยเหตุใด เพราะว่าทางเราเนี่ย กำลังดำเนินการเกี่ยวกับการร้องศาลตามที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินและการประชุมที่ผ่านมาว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ ดังนั้นให้ไปร้องศาลเพื่อมาชำระความในด้านนี้ แต่การกระทำตอนนี้คือการเคลื่อนย้ายของ ซึ่งเราไม่เข้าใจว่า เขาทำเพื่ออะไร
แต่คนที่ไปเคลื่อนย้ายคือใครครับผม
ข้างในนั้นมีนายคำสวัยอยู่ด้วย ซึ่งเราไม่รู้ว่าทางหน่วยงานรัฐทำให้คำสวัยหรือทางหน่วยงานรัฐ ทำเพื่อตรวจสอบไม้จำนวนดังกล่าวว่าครบหรือไม่
ส่วนนายคำสวัยเกี่ยวข้องอะไรกับไม้ตรงนี้ครับ
นายคำสวัยกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทพงสวรรค์ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยได้ทำการร้องฟ้องที่ประเทศลาวแล้ว แล้วมีการดำเนินคดีกับนายคำสวัย แต่ณขณะนี้นายคำสวัยมาใช้เอกสารปลอม เพื่อขอรับคืนไม้ให้กับปทส.
ในส่วนของพี่เองก็เป็นตัวแทนบริษัท
ใช่ค่ะ
ครับในส่วนของนายคำสวัยเองเนี่ยเขาปลอมอะไรยังไงบ้างครับกระบวนการในการปลอมของเขา
การปลอมแปลงเอกสารเขาปลอมแปลงเอกสารรับมอบอำนาจของคุณออสพงสวรรค์ซึ่งณขณะนี้คุณออสพงสวรรค์ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับบริษัทพงสวรรค์วูดอินดัสทรีนี้ตั้งแต่ปี 2014 ซึ่งตรงนั้น ท่านออสเนี่ย มอบอำนาจให้แก่คุณสอนแก้วสุทธิชัยแล้ว ตั้งแต่ปี 2014 ในการดำเนินการลงเลื่อยจักร
ครับเห็นวันนี้เองเนี่ยก็เห็นมีกลุ่มในส่วนของเขาบอกว่ามาจากสถานทูต ลาวเองเนี่ยก็มายื่นหนังสือขอรับไม้เหมือนกันคือยังไงครับ
ทางด้านสถานทูต ทางการลาวได้มีหนังสือตอบมายังหน่วยงานราชการไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทางการลาวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับไม้กองนี้ และห้ามบุคคลใดๆ ที่ประเทศลาว ที่เป็นข้าราชการลาวเกี่ยวกับไม้กองนี้ไม่ว่าจะการ รับรองเอกสารหรือใดๆทั้งสิ้น
แสดงว่าเจ้าของที่แท้จริงก็คือ
พงสวัสดิ์
พงสวัสดิ์
ซึ่งปตส.ยืนยันว่าคืนให้กับพงสวรรค์ค่ะ แต่ว่าผู้มารับ เป็นผู้ที่ผิดตน แล้วมีการประชุมแล้วเนี่ย
ครับประตูสามประตูสาม
ให้ไปร้องสิทธิ์กันในศาล
ประตูสามโอเคจ้ะ ประตูสาม
ซึ่งทางเรากำลังดำเนินการอยู่แต่มีการปฏิบัติ ในวันนี้อย่างที่เห็นกันเนี่ยนะคะ ว่ามีการเคลื่อนย้ายไม้ มันเป็นการเคลื่อนย้ายไม้ที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าต้องการคำสั่งศาลเพื่อให้สิทธิ์กับใคร
ครับเห็นว่าไปยื่นหนังสือถึงใครบ้างครับวันที่5ที่ผ่านมาครับ
วันที่ 5มีเรายื่นหนังสือถึง ท่านพัชระ อนันตสินอธิบดีกรมศุลกากร แล้วก็พลตรี พิทักษ์อุทัยโย ผู้การกองผู้การปทส แล้วก็มี ถึงกรมป่าไม้ ท่าน จำชื่ออธิบดีกรมป่าไม้ไม่ได้นะคะ
ครับผมประเด็นที่ยื่นคือไงครับ
ขอให้ระงับคำสั่งในการเคลื่อนย้ายไม้ เพราะว่าเรากำลังดำเนินการเกี่ยวกับ ทางด้านศาลอยู่นะคะ
ครับเห็นวันนี้เองมีหนังสือมาหนึ่งฉบับมายื่นจะไปยื่นถึงใครครับ
จะยื่นถึงท่าน ทาง พลตรีพิทักษ์กับทางด้านของท่านพัชระ
ครับ
ว่าให้ระงับการเคลื่อนย้ายไม้ดังกล่าว
ครับเราสงสัยไหมทำไมพรสวรรค์ถึงไปขนไม้ไปตรวจคัดแยกอะไร
สงสัยสิคะ เราถึงต้องการคำชี้แจงจากตรงนี้ว่า จะทำอะไรบ้าง ขอคำชี้แจงจาก หน่วยงานที่กำลังปฏิบัติงานณขณะนี้ค่ะ ทำเพื่ออะไร
ครับ ครับแล้วเมื่อกี้มีใครมาติดต่ออะไรกับเราบ้างไหมยัง
ไม่มีค่ะ
ครับ
ดังนั้นรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนช่วยเรานิดนึงคือเรียกท่านผู้มีอำนาจในการดูแล ในการปฏิบัติงานขณะนี้มารับเอกสารเรา เพื่อชี้แจงเราว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ขอโทษค่ะ ทางที่เป็นทางด้านศุลกากรใช่ไหมคะ
ใช่
พี่ดำรงตำแหน่งอะไรคะ
หัวหน้าฝ่าย
หัวหน้าฝ่ายใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้หนูเป็นตัวแทนของพงสวรรค์
อ่า
โดยคุณสองแก้วสุทธิชัย
อ่าอ่า
หนูขอมอบเอกสารนี้ไว้ให้กับพี่ก่อนนะคะว่าเรากำลังคัดค้านอยู่และเรากำลังการทำการฟ้องศาลอยู่นะคะ
คือ อันนี้นะคืออย่างนี้ ไอการที่จะยื่นหนังสือเนี่ยต้องขอเป็นทางราชการนิดนึงนะ อันเนี้ยเดี๋ยวไปยื่นที่ กรมศูนย์นะ แล้วเขาก็จะรับตึกสิก็ให้ไปยื่นต่อศาลที่มีอำนาจเนาะอันนั้นเข้าใจกันเนาะเพราะวันนั้นก็เข้าประชุมด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เข้าใจค่ะ ใช่ค่ะใช่
ผมก็ในฐานะที่จริงๆแล้วเนี่ยกรมศูนย์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไม้กองนี้เลยนะ
รับทราบค่ะ
แค่มาช่วยเขาฝากเพราะว่าตำรวจป่าไม้เอ่ยพทศเอ่ยเนี่ยเขาไม่มีอำนาจในการฝากไม้ กับบริษัทเขาเลยให้ช่วยกรมศูนย์เนี่ยช่วยดูนิดนึงแค่นั้นเองนะ
ตอนนี้เป็นการตรวจนับไม้แต่ทำไมคำสวัยอยู่ในนั้นด้วยคะ
ใช่ ฮะ
ช่วยตอบหนูนิดนึงทำไมผู้ร้องเรียกสิทธิ์อยู่
อ๋อนี่ไงเพราะเมื่อกี้นี้คุณตำรวจเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะเดี๋ยวเขาก็เป็นเจ้าของไม้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ผมจะไปให้เขาอยู่กัน
รบกวน หนูรบกวนว่าช่วยรับก่อน
ไม่ได้นะฉันต้องขอให้เป็น
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจะส่งให้ที่กรมอีกทีนึง
เอาเป็น เป็นทางการดีกว่านะ แต่เพราะตอนนี้ กรมสวนเองจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่ว่ามาคอยดูเลยกำกับปทศอย่างนี้
อันนี้ ต้องบอกว่าทางพงสวรรค์เข้าใจนะคะว่าท่านลำบากใจกรมศุลกากรลำบากใจสิ่งที่สั่งการคือททสเป็นผู้สั่งการอันนี้เราเข้าใจอยู่ค่ะ
ครับ ครับ นะ ได้นะก็เข้าใจนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวให้เขามาชี้แจงนะเดี๋ยวผมจะไปให้เขาหยุด
งั้นรบกวนค่ะ ใช่ค่ะ
พี่
ก่อน
อะไรครับพี่
ฮะ
รบกวนให้เขามาชี้แจงหน่อยได้ไหมฮะ
อะไร ได้แต่ถ้าเขาจะมาหรือไม่มาเดี๋ยวต้องถามเขานะ
พี่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วเบื้องต้นถามนิดนึงครับ
เดี๋ยวพอดี
การกระทำก่อนค่ะ